ธรรมทั้งหลาย เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน รวมเบ็ดเสร็จอยู่ในตัวเอง ตั้งแต่หน่วย ที่เล็กที่สุด นิพพานธรรมใหญ่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน ประกอบขึ้นด้วย ธรรมทั้งหลายที่เป็นหน่วยย่อยเล็กๆมีความสมบูรณ์ในตัวเองเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน เป็นชีวิต เป็นอย่างอยู่ ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยตัวเอง ตั้งแต่หน่วยที่เล็กที่สุด เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทำทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ เปลี่ยนไปมาระหว่างกันและกันอยู่ตลอด เพื่อเข้าสู่สภาวะ ยุติธรรม เข้าสู่สภาวะที่สุดแห่งธรรม ธรรมทั้งหลาย จึงมีหน้าที่ สร้างที่สุดแห่งธรรมของธรรมของตนเอง เพื่อความมั่นคง ยั่งยืนเที่ยงแท้มีตัวตน ไม่เสื่อมสลายของธรรม ที่อยู่ในนิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการเข้าถึงยุติธรรม เข้าถึงที่สุดแห่งธรรม เกิดความมั่นคงของนิพพานธรรมใหญ่ ดำรงอยู่ด้วยธรรมที่เป็นที่สุดแห่งธรรม ยั่งยืนมีตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลายตลอดไป เป็นสุข เจริญรุ่งเรือง สำเร็จ ในชีวิต ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในธรรมนั้นๆยิ่งยิ่งขึ้นไป รับกับ นิพพานที่มีขนาดใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ ทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ตั้งแต่มีขึ้นแรก ดำรง ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำงานอย่างต่อเนื่อง สร้างเป็นหน่วยย่อยๆ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพิ่มขึ้นตลอดจากต้นแบบ หน่วยแรกณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณ ตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ตำแหน่งศูนย์กลางนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลาง ควบคุมบังคับสั่งการ สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยสร้างคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สร้างทุกท่อทานบุญ สร้างชาวศิวิไล สร้างประเทศของชาวศิวิไล ขยายประเทศของชาวศิวิไล ขยายนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ครอบคลุมได้อย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ ให้ เป็นธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ทั้งหมด ให้นิพพานธรรมใหญ่เป็นนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ เป็นยุติธรรมเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นยุคชาวศิวิไล ที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายครบถ้วนสมบูรณ์รวดเร็วตลอดไป ในรายละเอียด ในการ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล คือตำแหน่งของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ เป็นตำแหน่งในการพัฒนาธรรมทั้งหมดในนิพพาน ธรรมใหญ่ ในการดึงดูดบ่อเกิดของ หน่วย ทุกหน่วย ย่อยๆ ที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดึงดูดบ่อเกิดหรือว่าสร้างขึ้นใหม่ เป็นหน่วยย่อยๆ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง สร้างเป็น นิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างนิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ เพื่อยุติธรรม เพื่อที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ ที่สมบูรณ์ขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง ตลอด ทุกส่วน ของนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ล้วนทำหน้าที่ เพื่อให้เกิด ยุติธรรม ให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนเที่ยงแท้มีตัวตนไม่เสื่อมสลาย ของนิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้นิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่เป็นศูนย์กลางดึงดูดบอกเกิด ทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ เพื่อการดำรงอยู่ ของนิพพานธรรมใหญ่ ที่เป็นนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ รับกับ การเป็นชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง สุข ถาวร มั่นคงมีตัวตนเที่ยงแท้ตลอดไปในการอยู่ ในนิพพานที่มีขนาดใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทุกส่วนของนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ตั้งแต่ระดับหน่วยย่อยสุด ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน รวมอยู่ในตัวเองอย่างสมบูรณ์ ทำงานอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดเวลา เป็นสุข เจริญสำเร็จ ของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดเวลา ตลอดไป